พระคาถาเหล่านี้ความว่า พระอรหันต์ทั้งหลายเปรียบด้วยนา ทายกทั้งหลายเปรียบด้วยชาวนา ไทยธรรมเปรียบด้วยพืช ผลทานย่อมเกิดแก่การบริจาคไทยธรรมของทายกแก่ปฏิคหก พืชนาและการหว่านพืชนั้น ย่อมให้เกิดผลแก่เปรตทั้งหลายและทายก เปรตทั้งหลายย่อมบริโภคผลนั้น ทายกย่อมเจริญด้วยบุญ ทายกทำกุศลในโลกนี้แล้ว อุทิศให้เปรตทั้งหลาย ครั้นทำกรรมดีแล้วย่อมไปสู่สวรรค์ เกตุปมาเปตวัตถุ ว่าด้วยพระอรหันต์เปรียบเหมือนนา พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสพระคาถาเหล่านี้ความว่า พระอรหันต์ทั้งหลายเปรียบด้วยนา ทายกทั้งหลายเปรียบด้วยชาวนา ไทยธรรมเปรียบด้วยพืช ผลทานย่อมเกิดแก่การบริจาคไทยธรรมของทายกแก่ปฏิคหก พืชนาและการหว่านพืชนั้น ย่อมให้เกิดผลแก่เปรตทั้งหลายและทายก เปรตทั้งหลายย่อมบริโภคผลนั้น ทายกย่อมเจริญด้วยบุญ ทายกทำกุศลในโลกนี้แล้ว อุทิศให้เปรตทั้งหลาย ครั้นทำกรรมดีแล้วย่อมไปสู่สวรรค์ ข้าพเจ้า ขอนมัสการซึ่งพระ โลกนาถเจ้าผู้ประกอบด้วยพระมหากรุณาธิคุณ ผู้บรรลุฝั่งแห่งสาครคือไญยธรรม คือธรรมที่นำประโยชน์ยิ่งใหญ่มาสู่ผู้รู้ ผู้มีเทศนาในอันละเอียดลึกซึ้งและวิจิตร ข้าพเจ้าขอนมัสการซึ่งพระธรรมเจ้า อันสูงสุดนั้น ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบูชาแล้ว ซึ่งเป็นเครื่องนำสัตว์ที่เพียบพร้อมด้วยวิชาและจรณะ ให้ออกจากโลก ข้าพเจ้าขอนมัสการซึ่งพระอริยสงฆ์ ผู้เพียบพร้อมด้วยคุณมีศีลเป็นต้น ผู้ดำรงอยู่ในมรรคและผล ผู้เป็นบุญญาเขตอันยอดเยี่ยม ด้วยเดชแห่งบุญอันเกิดจากการนมัสการพระรัตนตรัยดังกล่าวมาแล้วนี้ ขอข้าพเจ้าจงเป็นผู้มีอันตรายอันถูก ห่วงบุญนั้นกำจัดไปแล้วในที่ทุกสถาน ก็เทศนาใดของพระผู้มีพระภาคเจ้า ทั้งหลายประกาศถึงกรรมอันเปรตทั้งหลายที่กระทำไว้ในชาติก่อน อันเป็นเหตุนำมาซึ่งความตกต่ำไปเป็นเปรต โดยความต่างกันแห่งผลกรรมของเปรตเหล่านั้น อันนำความสังเวชให้เกิดโดยพิเศษแก่เหล่าสาธุชน ทำเรื่องราวรายละเอียดของกรรม และสนองผลของกรรมให้ประจักษ์ เทศนานั้นมีเรื่องที่ทราบกันดีแล้ว โดยชื่อว่าเปตวัตถุ ที่ท่านผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ ได้สังคายนาไว้แล้วในคัมภีร์ขุททกนิกายสุตตันตปิฎก ในพระไตรปิฎกข้าพเจ้าจะยึดเอาในแห่งคำอธิบายชี้แจงความอันเก่าแก่ดั้งเดิม ของโบราณบัณฑิตอันอธิบายแจกแจงความ เป็นมาของเปตวัตถุนั้นมาชี้แจงถึงเหตุในเรื่องนั้นๆ ให้แจ่มแจ้งโดยพิเศษ จากกระทำอัตสังวรรณนาอันงดงามบริสุทธิ์ด้วยดี ไม่ปะปนด้วยถ้อยคำที่ไร้แก่นสารมีอรรถ และวินิจฉัยอันละเอียดไม่ค้านกับลัทธิของมหาเถระผู้ใหญ่ในมหาวิหารตาม กำลัง ขอสาธุชนทั้งหลายจงตั้งใจสดับ อัตถสังวรรณนานั้นของข้าพเจ้าผู้กล่าวอยู่โดยเคารพเทอญ บทว่าเปตวัตถุได้แก่ กรรมอันเป็นเหตุให้สัตว์นั้นๆมีตัวอย่างจากเรื่อง บุตรของเศรษฐีเป็นต้น ไปเกิดเป็นเปรต ก็พระปริยธรรม อันเป็นไปโดยประการถึงกรรมนั้นมีอาทิว่า พระอรหันต์ทั้งหลายเปรียบด้วยนาท่านประสงค์เอาเปตวัตถุในที่นี้ ถามว่าเปตวัตถุนั้นใครๆกล่าวไว้ กล่าวไว้ที่ไหนกล่าวไว้เมื่อไหร่ และเป็นเหตุ ไรจึงกล่าวข้าพเจ้าจะเฉลย จึงอยู่เปตวัตถุนี้เกิดด้วยเหตุสองอย่างคือ ด้วย อัตถุปฏิเหตุคือเหตุที่เกิดขึ้นแห่งเรื่องหนึ่ง และอำนาจคำถามและคำตอบหนึ่ง หนึ่งในสองอย่างนี้ที่เกิดด้วย อัตถุปฏิเหตุ พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นผู้ตรัส นอกนั้นพระนารทเถระเป็นต้น เป็นผู้ถาม พวกเปรตนั้นๆเป็นผู้แก้ ก็เพราะเหตุที่พระนารทเถระเป็นต้น กราบทูลถึงคำคำถามและคำตอบนั้นๆแก่พระศาสดา พระศาสดาจึงกระทำเรื่องนั้นๆให้เป็นกรณียกขึ้นแล้วแสดงธรรมแก่บริษัทที่มาประชุมพร้อมหน้ากัน ฉะนั้นเปตวัตถุนั้นทั้งหมด จึงเป็นอันชื่อว่าพระศาสดาตรัสทั้งนั้น จึงอยู่เมื่อพระศาสดาทรงประกาศพระธรรมจักรอันบวร ประทับอยู่ในที่นั้นๆมีกรุงราชคฤห์เป็นต้น เปตวัตถุนั้นๆจึงขึ้นสู่เทศนาโดยการกระทำของผลกรรม แห่งสัตว์ทั้งหลายให้ประจักษ์ด้วยการถามและการแก้ไข อัตถุปฏิเหตุนั้นๆก็เปรตนี้นั้น นับเป็นในสุตตันตปิฎกในบรรดาปิฎกสาม คือวินัยปิฎกสุตตันตปิฎกอภิธรรมปิฎกนับเป็นเรื่องในขุททกนิกายในบรรดานิกายห้าคือ ทีฆนิกายมัชฌิมนิกายสังยุตตนิกายอังคุตตรนิกายและขุททกนิกาย สังเคราะห์เข้าในคาถาในบรรดา ศาสนามีองค์เก้า คือสุตตะขยะไวยากรณคาถาอุทาน อิติวุตกะชาดกอภูตธรรมและ เวทละ สงเคราะห์เข้าในธรรมขันธ์เล็กน้อยในบรรดาธรรมขันธ์ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ ที่พระอานนท์ผู้เป็นคลังแห่งการรักษาธรรมได้อ้างถึงไว้อย่างนี้ว่า ข้าพเจ้าเรียนเอาพระธรรมขันธ์จากพระพุทธเจ้า แปดหมื่นสองพัน พระธรรมขันธ์และจากสำนักภิกษุผู้เป็นบัณฑิตอีก สองพัน พระธรรมขันธ์ เพราะฉะนั้นพระธรรมที่ เป็นไปในหทัยของข้าพเจ้าจึงมีจำนวน แปดหมื่นสี่ พัน พระธรรมขันธ์ดังนี้ อรรถกถา เขตูปมาเปตวัตถุที่หนึ่ง ก็พระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อทรงประทับอยู่ ที่พระเวฬุวันมหาวิหารใกล้กรุงราชคฤห์ ทรงปรารภเปรตซึ่งเคยเป็นบุตรเศรษฐีคนหนึ่งจึงตรัสเรื่องนั้นดังต่อไปนี้ ได้ยินว่าในกรุงราชคฤห์มีเศรษฐีคนหนึ่งเป็นคนมั่งคั่ง มีทรัพย์มากมีโภคะมาก มีเครื่องอุปกรณ์แห่งทรัพย์ที่น่าปลื้มใจอย่างมากมาย สั่งสมทรัพย์ไว้ใน จำนวนหลายโกฏ ได้มีบุตรคนเดียวเป็นที่น่ารักน่าชอบใจ บุตรนั้นรู้เดียงสาบิดามารดาจึงพากันคิดอย่างนี้ว่า แม้ต่อไปในการข้างหน้าถ้าเมื่อบุตรของเราจะจ่ายทรัพย์สิ้น เปลืองไปวันละพันทุกวัน สิ้นเวลาเกือบร้อยปีทรัพย์ ที่เราสั่งสมไว้นี้ก็ไม่อาจหมดสิ้นไป จะประโยชน์อะไรด้วยการที่จะให้บุตรนี้ลำบากในการต้องไปศึกษาศิลปะ ขอให้บุตรนี้จงมีความไม่ลำบากกายและจิต บริโภคโภคสมบัติตามสบายเถิด ดังนี้แล้ว จึงไม่ให้บุตรศึกษาศิลปะ ก็เมื่อบุตรเจริญวัยแล้วมารดาบิดาได้นำหญิงสาวแรกรุ่น ผู้สมบูรณ์ด้วยสกุลเป็นสาวและงดงามมาให้ เขาจึงเป็นผู้ เอิบอิ่มด้วยกามคุณเขา อภิรมย์กับหญิงสาวนั้นไม่ให้เกิดแม้ความคิดถึงธรรม ไม่มีความเอื้อเฟื้อในสมณพราหมณ์และคนที่ควรเคารพ ห้อมล้อมด้วยพวกนักเลงกำหนัดยินดี ติดอยู่ในกามคุณห้า เป็นผู้มืดมนไปด้วยโมหะความหลง ให้เวลาผ่านไปอย่างไร้แก่นสารเมื่อมารดาบิดาถึงแก่กรรมลง ได้ให้รางวัลและสิ่งที่ปรารถนาแก่นักรำนักร้องเป็นต้น ผลาญทรัพย์ให้วอดวายไปโดยการไม่นานเท่าไหร่ นักก็กลับกลายเป็นคนสิ้นเนื้อประดาตัวเที่ยวขอยืมเงินเลี้ยงชีวิต จนกระทั่งว่ายืมหนี้ใครไม่ได้อีก เวลาเมื่อถูกพวกเจ้าหนี้ทวงถามก็ต้องชดใช้โดยการให้ที่นาที่สวนและเรือนเป็นต้นของตนแก่พวกเจ้าหนี้เหล่านั้น ถือชามกระเบื้องเที่ยวขอทานกินพักอยู่ที่ศาลาคนอนาถาในพระนครนั่นแล ครั้นอยู่มาวันหนึ่งพวกโจรประชุมกันที่ศาลาเมื่อเห็นเขาแล้วได้กล่าวกับเขาอย่างนี้ว่า นายผู้เจริญท่านจะมีประโยชน์อะไรด้วยการเป็นอยู่ลำบากอย่างนี้ ท่านยังเป็นหนุ่มมีเรี่ยวแรงกำลังก็สมบูรณ์เหตุไฉนท่านจึงอยู่เหมือนผู้มีเท้ามือพิการ มาเถิดมาร่วมกับพวกเราเที่ยวปล้นทรัพย์พวกชาวบ้าน แล้วจะเป็นอยู่สบายดีชายคนนั้นพูดว่าเราไม่รู้วิธีการทำโจรกรรมพวกโจรตอบว่าไม่เป็นไร พวกเราจะสอนให้เธอขอให้เธอจง เชื่อฟังคำของพวกเราอย่างเดียว ชายนั้นรับคำแล้วได้ไปกับพวกโจรเหล่านั้น ลำดับนั้นพวกโจรเหล่านั้น ใช้ให้เขาถือค้อนใหญ่ ตัดช่องย่องขึ้นเรือน สั่งให้เขายืนตรงที่ปากช่องแล้วสอนว่า ถ้าคนพวกอื่นมาในที่นี้เจ้าจงเอาไม้ค้อนนี้ทุบผู้นั้นทีเดียวให้ตายเลย เขาเป็นคนโง่เขลา ไม่รู้สิ่งที่เป็นประโยชน์และมิใช่ประโยชน์ ได้ยืนอยู่ในที่นั้นมองดูทางมาของคนเราอื่นอย่างเดียว ฝ่ายพวกโจรเข้าไปยังเรือนแล้วถือเอาสิ่งของที่ควรถือเอาไปด้วย พอพวกคนในเรือนรู้ตัวเท่านั้น ก็พากันหนีไปคนละทิศคนละทาง พวกคนในเรือนลุกขึ้นต่างก็พากันวิ่งขับโดยเร็ว พร้อมกับแลข้างโน้นข้างนี้ เห็นชายคนนี้ยืนอยู่ตรงช่องประตูจึงร้องตะโกนว่าเฮ้ยคนร้าย แล้วพากันจับไว้ เอาไม้ค้อนเป็นต้นทุบมือและเท้าแล้วนำไปกราบทูลแสดงแด่พระราชาว่า ขอเดชะคนนี้เป็นโจรข้าพระองค์จับ ได้ที่ปากช่องทางพระราชาทรงมีพระบัญชาให้ผู้รักษาพระนครลงโทษด้วยพระดำรัสว่า จงตัดศีรษะของผู้นี้ ผู้รักษาพระนครรับสนองพระบรมราชโองการแล้ว จึงจับชายคนนั้น แล้วให้มัดมือไพล่หลังอย่างมั่นคง ให้ตระเวน เขาผู้ถูกคล้องคอด้วยพวงมาลัยสีแดงห่างๆทางที่เขาแห่ด้วยกลองตีประจานโทษ จากทางรถบรรจบทางรถจากทางสีแพร่งบรรจบทางสีแพร่งให้เฆี่ยนด้วยหวายพลางนำไปยังสถานที่ประหาร ประชาชนพากันแตกตื่นว่าในพระนครนี้เขาจับโจรปล้นสะดมคนนี้ได้แล้ว ก็สมัยนั้น พระนครนั้นมีหญิงงามเมืองคนหนึ่งชื่อว่า สุลสา ยืนอยู่ที่ปราสาทมองไปตามช่องหน้าต่างเห็นชายคนนั้น ถูกนำไปอย่างนั้น เธอเคยถูกชายผู้นั้นเลี้ยงดูบำเรอมาในกาลก่อน จึงเกิดความสงสารชายคนนั้นขึ้นว่า ชายคนนี้เคยเสวยสมบัติเป็นอันมากในพระนครนี้ ปัดนี้ถึงความพินาศวอดวายถึงเพียงนี้จึงส่งขนมต้มสี่ลูกและน้ำดื่มไปให้ และได้แจ้งให้ผู้รักษาพระนครทราบว่า ขอเจ้านายจงรอจนถึงชายผู้นี้กินขนมต้มเหล่านี้แล้วดื่มน้ำก่อนค่อยลงโทษ ครั้นในระหว่างนั้นท่านพระมหาโมคคัลลานะ ตรวจดูด้วยทิพจักษุ เห็นชายคนนั้นถึงถึงความวอดวาย ด้วยแรงกรุณาเตือนใจคิดว่า ชายคนนี้ไม่เคยทำบุญทำแต่บาปเพราะฉะนั้นชายผู้นี้จักเกิดในนรก ครั้นพอเราไปเขาถวายขนมต้มและน้ำดื่มแล้ว จักเกิดเป็นภูมิเทวดาไฉนหนอ เราจะพึงเป็นที่พึ่งของชายผู้นี้ดังนี้แล้ว ได้ไปปรากฏข้างหน้าของชายผู้นั้นในขณะที่เขานำน้ำดื่มและขนมต้ม เข้าไปให้ ครั้นเขาเห็นพระเถระก็มีจิตเลื่อมใสคิดว่า เรา ผู้จะถูกคนเหล่านี้ฆ่าตายในบัดนี้จะมีประโยชน์อะไรด้วยขนมต้มที่เราจะกินเข้าไป ก็ผลทานนี้จะเป็นเสบียงสำหรับการไปสู่ปรโลก เขาถวายขนมต้มและน้ำดื่มแด่พระเถระ พระเถระ เพื่อจะเจริญความเลื่อมใสของชายผู้นั้น เมื่อชายผู้นั้นกำลังดูอยู่นั่นแหละ พระเถระจึงนั่งในที่นั้น ฉันขนมต้มฉันน้ำดื่มแล้ว ลุกจากอาสนะหลีกไป ฝ่ายชายผู้นั้นถูกเพชฌฆาตนำไปสู่ที่ประหารแล้วให้ถึงการตัดศีรษะด้วยบุญที่เขาทำไว้ในพระโมคคัลลานะเถระผู้เป็นพระอรหันต์ อันเป็นบุญญาเขตอย่างยอดเยี่ยมสามารถนำเขาให้มีคุณสมบัติเป็นผู้ควรที่จะไปเกิดในเทวโลกชั้นสูง แต่เพราะเหตุที่เธอมีจิตเศร้าหมองในเวลาใกล้ตายเพราะความเสน่หา ที่มุ่งถึงนางสุรสาว่า เราได้ไทยธรรมนี้เพราะอาศัยนางสุรสา ฉะนั้นเมื่อจะเกิดเป็น หมู่เทพชั้นต่ำจึงเป็นรุกขเทวดาที่ต้นไทรใหญ่ มีร่มเงาอันสนิท อันเกิดแทบภูเขา อาจารย์บางพวกกล่าวว่าได้ยินว่า ในปฐมวัยเขาจักได้ขวนขวายในการดำรงวงศกุลไซเขาจักเป็นผู้เลิศกว่าเศรษฐีทั้งหลายในพระนครนั้นนั่นเอง ถ้าขวนขวายในมัชฌิมวัยเขาจะเป็นเศรษฐีในวัยกลางคนถ้าขวนขวายในปัจฉิมวัยเขาก็จะเป็นเศรษฐีในวันสุดท้าย แต่ในปฐมวัยเขาจักได้บวชไซ เขาก็จักได้เป็นพระอรหันต์ ถ้าบวชในมัชฌิมวัยเขาก็จะได้เป็นสกพระสกทาคามี หรืออนาคามีถ้าบวชในปัจฉิมวัยเขาก็จะได้เป็นพระโสดาบัน แต่เพราะเขาคลุกคลีด้วยปาปมิตร เขาจึงเป็นนักเลงหญิงนักเลงสุรายินดีในทุจริต เป็นคนไม่เอื้อเฟื้อแก่กุศลธรรมเสื่อมจากสมบัติทั้งปวงถึงความย่อยยับใหญ่หลวง โดยลำดับเพราะสาเหตุที่ได้ คบมิตรชั่วโดยแท้แล ครั้นสมัยต่อมาเทพบุตรนั้นเห็นนางสุรสาไปสวน เกิดกามราคะเนรมิตให้มืดแล้วนำนางไปยังภพของตน สำเร็จการอยู่ร่วมกับนางสิ้นเจ็ดวัน และได้แนะนำตนแก่นาง มารดาของนางเมื่อไม่เห็นนางได้ร้องไห้พลาง วิ่งพล่านไปข้างโน้นข้างนี้มหาชนเห็นเขาจึงกล่าวว่า พระผู้มีพระภาคเจ้ามหาโมคคัลลานะเป็นผู้มีฤทธิ์มากมีอานุภาพมาก จะพึงรู้คติของนาง แม่พึงเข้าไปหาท่านแล้วไต่ถามเถิด นางรับคำแล้วไปหาท่าน ถามความนั้นพระเถระกล่าวว่าในวันที่เจ็ดแต่วันนี้ เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงธรรมในเวฬุวันมหาวิหารเธอจะเห็นบุตรีณท้ายที่สุดแห่งบริษัท ลำดับนั้นนางสุรสาได้กล่าวกับเทวบุตรนั้นว่า ข้อที่เราอยู่ในภพของท่านไม่สมควรวันนี้ เป็นวันที่เจ็ดมารดาของฉันเมื่อไม่เห็นฉันก็จักถึงความร่ำไรโศกเศร้า ดีละเทวดาท่านจงพาฉันไปที่นั้นนั่นเถิด เทพบุตรพานางไปพักไว้ที่ท้ายบริษัท ในเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้ากำลังทรงแสดงธรรมอยู่ในพระเวฬุวัน ได้ยืนอยู่ไม่ปรากฏตัว ลำดับนั้นมหาชนเห็นนางสุรสาแล้วกล่าวอย่างนี้ว่า แม่สุรสาเธอไปไหนมาตลอดวันเท่านี้ มารดาของเธอเมื่อไม่เห็นเธอก็ถึงความร่ำไรโศกเศร้าเหมือนคนบ้า นางจึงแจ้งเรื่องนี้แก่มหาชนและเมื่อมหาชนถามว่า อย่างไรบุรุษนั้นการทำความขวนขวายแต่บาปเช่นนั้น ไม่ได้ทำกุศลไว้เลยยัง เกิดเป็นเทพได้ นางสุรสากล่าวว่า เขาได้ถวายขนมต้มและน้ำดื่มที่เราให้เขาแก่ท่านพระโมคคัลลานะ ด้วยบุญนั้น จึงได้เกิดเป็นเทพบุตรมหาชนได้ฟังดังนั้น จึงได้เกิดอัศจรรย์จิต อย่างไม่เคยมีจึงได้พากันคิดว่าเขาได้กระทำบุญกรรมแม้น้อยในพระอรหันต์ผู้ชื่อว่าเป็นบุญญาเขตอันยอดเยี่ยมของชาวโลก จึงนำให้ได้ไปเกิดเป็นเทพบุตรดังนี้แล้ว จึงได้เสวยปิติและโสมนัสอันโอฬาร ภิกษุทั้งหลายกราบทูลเนื้อความนั้น แด่พระผู้มีพระภาคเจ้าลำดับนั้นเพราะ อัตถุปฏิเหตุนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ทรงภาสิทธิคาถาเหล่านี้ว่า พระอรหันต์ทั้งหลายเปรียบด้วยนาทายกทายิกาทั้งหลายเปรียบด้วยชาวนา ไทยธรรมเปรียบด้วยพืชผลทานย่อมเกิดแต่การบริจาคไทยธรรม ของทายกทายิกาผู้ให้แก่ปฏิคหกผู้รับนั้น พืชนาและการหว่านพืชนี้ย่อมให้เกิดผลแก่พวกเปรต และทายกทายิกาผู้ให้เปรตทั้งหลายย่อมพากันบริโภคผลนั้นทายกทายิกาย่อมเจริญด้วยบุญ ทายกทายิกาทำกุศลในโลกนี้แล้วอุทิศให้เปรตทั้งหลายครั้นทำกรรมดีแล้วย่อมไปสวรรค์ เวลาจบพระธรรมเทศนาสัตว์แปดหมื่นสี่พันตั้งต้นแต่เทพบุตรและนางสุรสาได้ตรัสรู้ธรรมแล้วแลจบอรรถกถาเขตูปมาเปตวัตถุที่หนึ่ง